โฟร์ฟุตบอล ทเวนตี้โฟร์ สื่อในประเทศเบลเยียมระบุยูริเตเลมองกำลังพยายามที่จะทำให้เลสเตอร์ยอมปล่อยเขาไปเล่นให้กับลิเวอร์พูลโดยเชื่อว่าเลสเตอร์จะยอมขายก็ต่อเมื่อได้เงินอย่างต่ำ หกสิบสี่ ล้านปอนด์ กองกลางจากเลสเตอร์ซิตี้กำลังพยายามเดินเรื่องเพื่อขอให้ต้นสังกัดยอมปล่อยเขาไปอยู่กับลิเวอร์พูล ตีเลอมองทำผลงานได้อย่างโดดเด่นกับเลสเตอร์ในฤดูกาลที่ผ่านมาโดยเขาเป็นคนทำประตูช่วยให้ทีมเอาชนะเชลซีในเกม เอฟ เอ คัพรอบชิงชนะเลิศได้ด้วยและก็มีชื่อติดทีมชาติเบลเยียมชุดรอบก่อนรองชนะเลิศในศึกยูโร สองพันยี่สิบ ทางลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องเสริมทัพในแผนกองกลางเพื่อทดแทนการย้ายออกไปของจอร์จินโย ไวนัลดุม ซึ่งทางโฟร์บอลทเวนตี้โฟร์เสริมว่าเจเกนคล็อปผู้จัดการทีมหงแดงชื่นชอบในฝีเท้าของแข้งรายนี้มากๆและเชื่อว่าเขาจะเป็นตัวแทนของไวนัลดุมได้อย่างสมบูรณ์ อย่างไรก็ตามเป็นที่เชื่อกันว่าเลสเตอร์ต้องการเงินอย่างน้อย หกสิบสี่ ล้านปอนด์หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบ ล้านบาทเพื่อแลกกับการขายเตอร์มอง โดยก่อนหน้านี้พวกเขาเสียเงินไป สามสิบสอง ล้านปอนด์ในตอนที่ซื้อขาดเจ้าตัวมาจากโมนาโกเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบเก้า แกรี่ ลีนิเกอร์ อดีตดาวยิงทีมชาติอังกฤษและเลสเตอร์ซิตี้ออกมาเตือนเจมส์ เมดิสันกองกลางรุ่นน้องว่าจะย้ายไปอยู่กับอาร์เซนอลในซัมเมอร์นี้ เมดิสันตกเป็นข่าวว่าอาจย้ายกลับไปอยู่กับทีมปืนใหญ่หลังมีฤดูกาลที่น่าประทับใจกับทัพจิ้งจอกสีน้ำเงินในฤดูกาลล่าสุดโดยเจ้าตัวช่วยให้เลสเตอร์ซิตี้จบอันดับ ห้า ในพรีเมียร์ลีกทำไป แปด ประตูกับ ห้า แอสซิสต์จากการลงเล่น สามสิบเอ็ด นัดในลีกสูงสุด ดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ สร้างชื่อให้กับตัวเองเป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ที่น่าตื่นตาตื่นใจที่สุดในพรีเมียร์ลีก สาม ปี นับตั้งแต่ย้ายจากนอริชมาเล่นในถิ่น King Power Stadium โดยยิงไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด ประตูกับอีก สิบหก แอสซิสต์จากการลงเล่น เก้าสิบแปด นัดในลีกสูงสุด อย่างไรก็ตามรีนิเกอร์เชื่อว่าแมดิสันคงจะทำผิดพลาดถ้าหากเขาเลือกย้ายจากเลสเตอร์ไปอยู่กับอาร์เซนอลโดยเจ้าตัวโพสต์ในทวิตเตอร์ส่วนตัวพร้อมแท็กหาแข้งรุ่นน้องว่า จากประสบการณ์ของผมการก้าวถอยหลังไม่เคยจบลงแบบสวยงามนะ เชียร์แนนดิวเบอรี่ฮอลกองกลางดาวรุ่งของเลสเตอร์ซิตี้ขอมุ่งมั่นกับทีมหลังผ่านสัญญายืมตัวที่ลูตันทาวน์เมื่อฤดูกาลที่แล้ว ดิวเบอรี่ฮอลลงสนามให้กับลูตัน สี่สิบ นัดพาทีมจบในอันดับ สิบสอง ของศึกแชมเปี้ยนชิพและคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมจากการลงคะแนนของแฟนบอลและเพื่อนร่วมทีม ผมได้พักมาอย่างเต็มที่ตอนนี้ผมอยู่ในสภาพที่ดีมากและพร้อมกลับมาสู้อีกครั้ง ผมภูมิใจกับสิ่งที่ผมได้ทำที่ลูตันมันเป็นแผนของผมที่จะออกไปและเรียนรู้ประสบการณ์ในลีกที่ยอดเยี่ยมและผมได้ทำตามแผนผมดีใจที่ผมจะนำมันมาพัฒนาตัวเองในฐานะนักฟุตบอลอาชีพ ผมได้รับรางวัลตอนจบฤดูกาลแต่แท้จริงแล้วทั้งทีมนั้นช่วยผมพัฒนาในฐานะนักเตะตอนนี้ผมกลับมาและพร้อมที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงที่เลสเตอร์ ผมลงเล่นที่ลูตันสัปดาห์ละสองนัดติดต่อกัน ร่างกายของผมแข็งแกร่งและปรับตัวได้ดีขึ้น ทำให้คุ้นชินกับการลงเล่นหลายนัดติดต่อกัน เรารู้ดีว่าเลสเตอร์มีสไตล์การเล่นอย่างไร แต่ลูตันเองก็มีวิธีการเล่นที่แตกต่างออกไป ผมไปที่นั่นและเรียนรู้ ทำให้ผมเป็นนักฟุตบอลที่ปรับตัวได้ดีขึ้น ผมพัฒนาตัวเองทั้งความเป็นผู้ใหญ่ และความเป็นนักฟุตบอลที่มีคุณภาพ การยืมตัวที่ลูตันส่งผลดีสำหรับผม ฮาวิบานปีกเลสเตอร์ซิตี้ปลื้ม ได้กลับมาลงสนามซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมอีกครั้ง หลังได้รับบาดเจ็บที่หัวเข่า และพลาดการลงสนามไปตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา มันค่อนข้างยากสำหรับผมในการกลับมาฝึกซ้อมวันแรก คุณจะต้องได้รับการทดสอบทุกอย่าง แต่ก็เป็นเรื่องดีที่ได้เห็นทุกคนกลับสู่ทีม ได้เห็นใบหน้าที่มีความสุขของทุกคน ย้อนกลับไปในช่วงท้ายฤดูกาลที่แล้ว เป็นช่วงที่น่าผิดหวัง ผมพยายามที่จะฟิตกลับมาลงสนาม แต่ก็ทำได้แต่มองเพื่อนร่วมทีมจากข้างๆสนาม ผมไม่สามารถจะทำอะไรได้มากนักตลอดช่วงซัมเมอร์ ผมได้ทำกายภาพบำบัดอย่างสม่ำเสมอ และพยายามกลับมาฟิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกครั้ง ผมจะกลับมาลงสนามได้เยอะขึ้น ได้เห็นหน้าเพื่อนร่วมทีม ได้รวมกลุ่มกับเพื่อนร่วมทีม ซึ่งมันดีกับผมมากๆ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในฤดูกาลนี้ พวกเราจะมีช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นกว่าเดิม ผมต้องการพักการลงสนามไปในช่วงเวลาที่ดีของทีม ดังนั้นมันเป็นเรื่องที่ดีที่จะกลับมาลงสนามอีกครั้ง ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร ส่อชวดช่วยทีมชาติไทย ลุยคัด ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียที่มองโกเลียปลายเดือนตุลานี้ หลังเลสเตอร์ซิตี้ทั้งชุดใหญ่และชุดเล็ก มีโปรแกรมเตะอื้อช่วงเดือนตุลาคม แถมไม่ใช่ทีมชุดใหญ่และไม่ใช่ช่วงฟีฟ่าเดย์ จากกรณีที่โค้ชจุ่นอนุรักษ์ศรีเกิด รักษาการกุนซือทัพทีมชาติไทย ได้ให้สัมภาษณ์ หวังที่จะดึงตัวธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร กองกลางจากเลสเตอร์ซิตี้ ทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ มาช่วยทีมลุยศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีรอบคัดเลือกที่มองโกเลีย เพื่อบรรลุเป้าหมายเข้าสู่รอบสุดท้ายไปเล่นที่อุซเบกิสถานในปีหน้า ล่าสุดจากโปรแกรมของศึกพรีเมียร์ลีกที่คลอดออกมา โดยช่วงปลายเดือนตุลาไม่ได้เป็นช่วงฟีฟ่าเดย์ทำให้พรีเมียร์ลีกรวมไปถึงลีกรองของทีมชุด ยู ยี่สิบสาม มีโปรแกรมเตะอย่างต่อเนื่อง ทางเลสเตอร์ซิตี้มีโปรแกรมเตะในบ้าน สี่ เกมในเดือนตุลาคม โดยเริ่มตั้งแต่ สอง ตุลาคมที่จะออกไปเยือนคริสตัลพาเลซ สิบหก ตุลาคมเปิดบ้านพบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ยี่สิบสาม ตุลาคมออกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ด และ สามสิบ ตุลาคมเปิดบ้านพบอาร์เซนอล ทางนี้จากโปรแกรมดังกล่าวทำให้แนวรุกชาวไทยวัย ยี่สิบเอ็ด ปี อาจจะไม่ได้รับอนุญาตจากต้นสังกัดในการปล่อยตัวมาช่วยทีมชาติชุด ยู ยี่สิบสาม เพื่อลุยศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีรอบคัดเลือก ด้วยปัจจัยหลายๆอย่างในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า และไม่ใช่ทีมชาติชุดใหญ่ รวมถึงไม่ใช่ช่วงฟีฟ่าเดย์นั่นเอง จับตาเจ็ดทีมใหญ่พรีเมียร์ในช่วงปรีซีซั่น บรรยากาศยูโร สองพันยี่สิบ ผ่านไปแล้ว จากนี้เข้าสู่โหมดฟุตบอลปรีซีซั่นและตลาดซื้อขาย ขอพาไปดูความคืบหน้าของ เจ็ด ทีมใหญ่พรีเมียร์ลีกว่าซัมเมอร์นี้เตรียมพร้อมอย่างไร ก่อนซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง จะเปิดฉาก หนึ่ง อาร์เซนอล คนที่ต้องพิสูจน์ผลงาน ปีแอร์ เอเมริก โอบาเมยอง เสาหลักของอาร์เซนอลยิงไป สิบ ประตูเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ต่ำกว่าความคาดหวังของทีม ซึ่งอุตส่าห์มอบสัญญาใหม่ แพงที่สุดของสโมสร เพื่อให้ลงเล่นในถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียม ดังนั้นเจ้าตัวจะนิ่งเฉยกับผลงานเดิมไม่ได้ เนื่องจากในทีมมีดาวรุ่งมากความสามารถ กาเบรียล มาร์ติเนลลี่ รอฉกฉวยโอกาส หลังกลับจากเสร็จภารกิจโอลิมปิกในนามทีมชาติบราซิล เมื่อบวกกับการที่ไม่ต้องแข่งฟุตบอลยุโรปกลางสัปดาห์ ดังนั้นกัปตันวัย สามสิบเอ็ด ปี ต้องแสดงให้เห็นไฟในการทำงานตั้งแต่ปรีซีซั่นว่าที่เซ็นสัญญาก้อนโตไปนั้น ไม่ใช่แค่เช็คเงินสดใบสุดท้ายก่อน retire เพราะปืนใหญ่คาดหวังฟอร์มเหมือนปี สองพันสิบเก้า ที่โอบาเมยองครองดาวซัลโวร่วม สอง เชลซี คนที่ต้องพิสูจน์ผลงาน แทมมี่ อับราฮัม แม้จะมีชื่อร่วมคว้าเหรียญแชมเปี้ยนส์ลีกกับเขาด้วย แต่มันไม่ใช่ปีดีที่สุดของกองหน้าทีมชาติอังกฤษอย่างแทมมี่ อับราฮัม แม้ตัวเองจะครองดาวซัลโวแห่งปีซีซั่นร่วม เพราะตั้งแต่การมาของโทมัส ทูเคิลแทนที่ของแฟรงค์ ลัมพาร์ดบอสคนเก่าที่โดนไล่ออก ส่งผลให้อับราฮัมยากจะสอดแทรก มีส่วนร่วมลงแข่ง หรือแม้แต่แค่มีชื่อในกลุ่มใช้งานยังมีโอกาสน้อย ส่งผลให้เกิดความกังขาต่ออนาคตของเขาในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ ผลกระทบลามถึงตำแหน่งในนามทีมชาติไม่ถูกเลือกไปลุยยูโร ดังนั้นทางเดียวที่จะกู้ความเชื่อมั่นจากทูเคิลก็คือระเบิดฟอร์มในช่วงพรีซีซั่น เมื่อทั้งคายฮาเวิร์ดและติโมแวร์เนอร์ได้พักเพิ่ม ส่วนชิลูก็ย้ายสังกัดไปเอซีมิลานแล้ว สาม เลสเตอร์ คนที่ต้องพิสูจน์ผลงาน เจมส์ แมดดิสัน ทีมชาติอังกฤษเวลานี้อุดมไปด้วยกองกลางเชิงรุกในหลายแนวทาง แต่น่าเสียดายที่ยูโร สองพันยี่สิบ เจมส์ แมดดิสันแทบไม่ถูกพิจารณาเป็นตัวเลือกจริงๆจังๆ เพราะโดนแม้แต่เจสซี่ลินการ์ดใช้ผลงานในครึ่งหลังซีซั่นแซงไปติดโผก่อนตัดทิ้งเหลือ ยี่สิบหก คน มันจึงเป็นความท้าทายสำหรับสตาร์ของเลสเตอร์เพื่อพิสูจน์คุณค่าของตัวเอง ส่วนหนึ่งเพราะผลงานท้ายซีซั่นที่ฟื้นจากการบาดเจ็บไม่มีแม้แต่ประตูหรือแอสซิสต์เดียว แถมเลสเตอร์ยังหลุดโค้งพลาดตั๋วแชมเปี้ยนส์ลีกจากอันดับบนตาราง ดังนั้นแฟนๆเลสเตอร์จึงหวังเห็นเพลย์เมเกอร์ตัวเก่งวัย ยี่สิบสี่ ปี เครื่องร้อนตั้งแต่ปรีซีซั่น สี่ ลิเวอร์พูล คนที่ต้องพิสูจน์ผลงานเฟอร์กิล ฟานไดค์ เซนเตอร์แบ็กของลิเวอร์พูลพลาดการลงสนามเกือบทั้งซีซั่นหลังตกเป็นเหยื่อการเข้าสกัดแบบไม่ดูตาม้าตาเรือของจารันพิกฟอร์ดในด่านเอเวอร์ตัน ก็ไม่แปลกใจที่จะส่งผลให้ซีซั่นป้องกันแชมป์ลีกของหงแดง ล้มหัวทิ่มหัวต่ำเพราะนอกจากแข้งดัตช์ยังมีกองหลังคนอื่นนัดกันเดี้ยงอีก แต่สัญญาณบวกของลิเวอร์พูลก็มีเห็นเมื่อฟันไดค์ฟื้นตัวหลังผ่าตัดหัวเข่าร่วมคณะซ้อมที่ออสเตรียก็ต้องรอดูว่าสนิมเกาะแค่ไหนเมื่อลงเจิมเตะพรีซีซั่น